สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะวันนี้ลูกค้าเอา SCOOPY I นะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยของร้าน WUT-STUNT นะครับอันนี้ลูกค้ามาจากไหนนะ
จากเอ่อแถวชลบุรีอะบางนา
อ๋อมา มาจากบางนาออกเส้นชลบุรีแถวแม่น้ำ บางปะกง
ใช่ครับ
แถวนู้นนะครับ
รามอินทรา
อันนี้ลูกค้ามาติดตัว ตัว A นะครับ รีวิววิธีการใช้งานปุ่มแรกกดล็อกหนึ่งครั้ง เวลาใครมาขยับรถครั้งแรกนะครับ มันจะเตือนก่อนนะครับว่าอย่ามายุ่งแต่ถ้าเกิดมีคนมาเล่นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองมันจะร้องยาวไปสิบห้าวินาทีแล้วก็ดับไปนะครับถ้าเกิดคนมาเล่นมันก็ดังต่อดับดังต่อดับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคนจะเลิกยุ่งมันก็จะดับไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มที่สองเป็นการปลดล็อก ก็คือสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติเอารถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับ ส่วนปุ่มที่สามเป็นการปิดเสียงนะครับ เวลามีคนมาขยับที่ตัวรถจะไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับจะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับครั้งที่สองก็มีแต่ไฟนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในที่สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าโจรมันหักคอแล้วมันเข็นไปได้นะครับเพราะมันไม่มีระบบเสียงมันจะมีระบบเสียงก็ต่อเมื่อว่ามีโจรไปใช้กุญแจเสียบที่เบ้ากุญแจแล้วบิดสวิตช์ on หรือต่อตรงหรือทำอะไรเกี่ยวกับรถเท่านั้นนะครับมันถึงจะดีดเป็นระบบเสียงนะครับแล้วก็ตัดระบบไฟไม่ให้รถสามารถสตาร์ทติดได้นะครับกล่องกันขโมยมันจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มที่สองก็กดปลดล็อกนะครับคลายล็อก ส่วนปุ่มที่ สี่นะครับแถมมาหนึ่งฟังก์ชันเป็นการสั่งสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ล็อกคอนะครับเราก็สามารถสั่งสตาร์ทแล้วขี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับถอดกุญแจออก สามารถสั่งสตาร์ทได้ในระยะสามสิบไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับกดรูปสายฟ้าตัวที่สี่นะครับสองครั้งครับหนึ่ง สอง อันนี้ก็ขี่ได้เลยนะครับถ้าไม่ล็อกคอแต่ถ้าเราจะดับนะครับก็คือกดตัวปลดล็อกนะครับแล้วก็ล็อกรถไว้นะครับ อ่าถ้าล็อกรถไว้อย่างนี้มีโจรนะครับใช้กุญแจผีอันนี้รีวิวจากกุญแจรถนะครับแทงเข้าเบ้ากุญแจแล้วพยายามที่จะขโมยรถนะครับ อ่าแค่นี้ก็จะเตือนแล้วนะครับถ้าบิดสวิตช์ on ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับตัดระบบทันทีนะครับสตาร์ทไม่ติด รถก็จะดีดเป็นระบบเสียงร้องนี้นะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกมันก็จะปล่อยสัญญาณไฟกลับมาเพื่อให้รถทำงานแล้วสตาร์ทติดได้ปกตินะครับ อันนี้รถติดแล้วนะครับเราสตาร์ทที่กุญแจนะครับรีโมทยังสามารถควบคุมในการดับเครื่องได้นะครับกดตัวปลดล็อกนะครับ นี่ก็ดับนะครับและอีกกรณีหนึ่งแถมมาอีกฟังก์ชันหนึ่งคือการชิงรถนะครับสมมติเราขับรถไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็ช่างนะครับถ้ามีโจรถีบรถเราล้มแล้วขับรถเราไปนะครับเราสามารถกดตัวแรกตามหลังได้ในระยะหนึ่งร้อย อ่าไม่ใช่สามสิบถึงห้าสิบเมตรนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับมันจะตัดระบบทันทีนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับทุกอย่างจะตัดระบบหมดเลยนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับเราถึงกดตัวปลดล็อกนะครับรถมันก็จะดับไปนะครับแล้วก็จะสามารถสตาร์ทติดได้ปกตินะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้รถคืนก็ปล่อยให้มันร้องไปอย่างนั้นนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับอันนี้ก็เป็น SCOOPY I นะครับปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ โอเคขอบคุณครับ